ครับพี่น้อง สำหรับบ่าวบ้านโนนที่มาเฮ็ดงานเกาหลีใต้แล้วเนาะ เป็นเวลาก็ปีกว่าๆ นะครับ ปีกว่าครับพี่น้องครับ อันนี้คือบรรยากาศบนสะพาน งานกะบ่าวบ้านโนนก็ได้เว้าสู่ฟังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งสิเว้าไทยเว้าลาวผสมเสกันไปเด้อพี่น้องเด้อ อดสาฟังเอา สำหรับบ่าวบ้านโนนก็มาได้โดนเติบหนึ่งครับพี่น้องครับ สำหรับงานเกาหลีก็มีหลายหน้าที่หลายอันหลายอย่างครับ บ่ว่าสิเป็นช่างไม้ ช่างเหล็กนะครับ แล้วก็เลื่อนสะพานนะครับ ยัดสลิง หลายอย่าง แล้วแต่หัวหน้าสิสั่งไปนะครับพี่น้องครับ สำหรับงานเกาหลีใต้นะ มื้อนี้บรรยากาศ เว้าถึงมื้อวานนี้นำ มื้อวานนี้บ่าวบ้านโนนก็ตามที่เห็นล่ะพี่น้องครับ มายัด มาก่อปูนรูสลิงนะครับ ที่ยัดไป แล้วก็มื้อนี้ก็มายัดสลิงด้านหน้าที่บ่าวบ้านโนนถ่ายให้เบิ่งว่าหั้นเนาะ โอ้ มีฮอดเสียงนก <laughs> ยัดสลิงด้านหน้า อันนี้มีสองรูครับ ด้านหลังเป็นเคเบิลน่ะ ที่บ่าวบ้านโนนถ่ายให้เบิ่ง ยัดสลิงครับมื้อนี้ งานเกาหลีใต้ก็สิมี แล้วแต่หัวหน้าสิเอิ้นนะครับ บางเทื่อคนขาดก็ไปเฮ็ดช่างเหล็กแหน่ แต่ว่าบ่าวบ้านโนนเนี่ยประจำได้เลื่อนตัวแดงๆ เนี่ยครับ เลื่อนสะพานเนาะ เลื่อนออกไปแล้วก็เทปูนนะครับ เทปูนแล้วก็เอาลง เอาแบบลง ยัดสลิงเทปูนไปจั่งซี้เรื่อยๆ นะครับพี่น้อง แต่ว่าก็ใกล้ที่จะลดกันแล้วครับพี่น้องครับ เหลืออีกประมาณ 2 ปี ปีหนึ่ง ปีกว่านะครับ สะพานนี่ก็บ่แน่ใจคือกันครับ ว่าสิแล้วยามใด ก็เป็นสะพานแปดเลนเด้อพี่น้องเด้อ ที่บ่าวบ้านโนนเคยเว้าสู่ฟังนะครับ เป็นสะพานใหญ่ สะพานแปดเลนครับ ฝั่งละสี่เลนครับ ฝั่งนี้สี่ ฝั่งทางพุ้นสี่ มีเกาะกลางนะครับ ฝั่งละสี่เลนครับ เป็นแปดเลน สำหรับผู้ใด <coughs> ที่มาเฮ็ดงานเกาหลีใต้นะครับ บ่ว่าสิเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ครับพี่น้องครับ คนใหม่ก็บินมาเรื่อยๆ นะครับ ว่าหั้นน้องชายก็มาจากพุ้นละ ประเทศไทยพุ้นละครับ มาเฮ็ดงานก่อสร้างนะครับ ก็มีหลายบริษัทครับ แล้วแต่สิตกไสเนาะครับ บ่มีหยังเข้าใจก็มีผู้มาก่อน ผู้ที่มาใหม่ก็ให้ถามนะครับ ถามผู้ที่เพิ่นมาก่อนนะครับ ว่าระบบการทำงานเป็นจั่งใด เฮ็ดงานแบบใดแหน่ คันบ่เข้าใจก็มีหยังก็ทักแชทบ่าวบ้านโนนก็ได้เด้อครับ พี่น้องครับ ก็เป็นชื่อเฟซบ่าวบ้านโนนคนสารคามนะครับ พี่น้องครับ แต่ว่าทักมายืมเงินก็บ่มีเงินให้ยืมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้ใดสิมาเฮ็ดงานก็เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับ งานเกาหลีใต้ครับ บ่ว่าสิเป็นงานเกษตร อุตสาหกรรม เกษตร ปศุสัตว์นะครับ แล้วก็งานอุตสาหกรรม งานโรงงานล่ะ แล้วก็ก่อสร้างนะครับ บ่ว่าสิเป็นก่อสร้างทำอุโมงค์ ทำถนน ทางด่วน สนามบิน สะพานนะครับ แล้วก็อพาร์ตนะครับ เฮ็ดตึกนะครับ ก็หลายหลายอย่างครับ งานเกาหลีใต้ แต่ว่าค่าแรงช่วงนี้ก็ถือว่าดีนะครับ สำหรับบริษัทบ่าวบ้านโนนก็ขึ้นเรื่อยๆครับ ขึ้นทุกปีนะครับ ปีละ 10,000 วอนนะครับ 10,000 วอนก็เป็นเงินไทยก็ 200 กว่าบาทนะครับ ขึ้นปีละ 200 นะครับ ว่ามันปีละ 10,000 วอนครับ หลังจากปีนี้ปีหน้าก็สิขึ้นอีกนะครับ 10,000 วอน ปีฮื้อขึ้นอีก ได้อยู่หลายปีหั้งสิขึ้นนะครับพี่น้องครับ ก็แล้วแต่บริษัทคือกันเด้อ อันนี้ค่าแรงของแต่บริษัทครับ หลายคนก็ทักมาถามว่า ค่าแรงเป็นจั่งใดอ้าย งานก่อสร้างดีบ่ บ่าวบ้านโนนก็สิเว้าสู่ฟังไปในคลิปนี้นะครับ งานก่อสร้างนี่ก็เงินดีครับพี่น้องครับ รายได้ก็ดี ค่าแรงก็สูงอยู่ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับบริษัทคือกันว่าบริษัทสิหักอิหยังแหน่ บางหม้องที่ทักมาถามบ่าวบ้านโนนก็สิมี บางหม้องบางไซต์บางบริษัทก็ของก่อสร้างก็สิหักพวกค่ากับข้าว ค่าที่พักนะครับ 200,000 กว่าวอนแหน่ ประมาณจั่งซี้นะครับ แล้วบัดนี้ก็ของบ่าวบ้านโนนก็สิมีหักแค่หักเงินฝากนะครับ คุกมิน แล้วก็ประกันโพฮอม แล้วก็เงินฝาก ส่วนมากเป็นเงินฝาก หักเงินฝาก ค่าอยู่ ค่าที่พัก ค่าอาหารบ่ได้เสียนะครับ สำหรับของบริษัทบ่าวบ้านโนนนะครับ เป็นบริษัทฮันกุกโครังนะครับ ทำสะพานครับ ทั้งสะพานทางด่วนนะครับ อยู่อันซองครับ อันซองชีนะครับ คยองกิโดนะครับ จังหวัดคยองกิโด อำเภออันซอง ประมาณนี้แหละครับ หม้องบ่าวบ้านโนนอยู่ส่วนมากก็สิเป็นภูเขารอบข้างนะครับพี่น้อง ทางนี้ก็เฮ็ด บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ทางนี้ก็สิเฮ็ดถนนมาจรดครับ มาจรดสะพานของหม้องบ่าวบ้านโนนอยู่นะครับพี่น้อง ทางพุ้นก็สิเป็นถนนอุโมงค์คือกันครับ มันสิเป็น A1 ทางพุ้น A2 ทางนี้นะครับ หม้องรับครับ หม้องรับสะพานครับ หม้องรับสะพานบ่าวบ้านโนน สำหรับสะพานนี่สิมีอยู่สี่หลักนะครับ ที่เฮ็ดไปจรดกันแล้วก็ทางถนนก็สิมารับอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ทางนี้ ฝั่งทางนี้กับฝั่งทางโน้นครับ ยาวก็ประมาณ 2 กิโลครับ ประมาณ 2 กิโลโดยประมาณนะครับ สะพานนี้ครับ ก็สร้างมาแล้วได้ประมาณจัก ก่อนบ่าวบ้านโนนมาอีกนะครับ ประมาณสร้างได้ประมาณปีกว่าแล้ว บ่าวบ้านโนนมาก็ได้ปีกว่า ก็สะพานนี้ก็เริ่มเฮ็ดมาประมาณ 2 ปีนะครับ ก็ <coughs> เว้าถึงหัวหน้าเกาหลีนำ สำหรับคนที่สอบถามมาว่าหัวหน้าเกาหลีเป็นจั่งใดนะครับ หัวหน้าเกาหลีก็คือบ้านเราล่ะพี่น้อง ต่างกันแค่ภาษาซื่อ บางคำก็ฟังบ่รู้เรื่องนะครับ บางคำก็รู้เรื่อง แต่ว่าเรามาแล้วเราก็จำเอา การทำงานก็คือจำเอาว่า มื้อนี้เราเฮ็ดอิหยัง เฮ็ดแบบใด เพิ่นเว้ามาแบบใด เราก็ใช้ความจำเอาเนาะครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้วก็จำเอาหน้างานครับ พวกอุปกรณ์นี่เนาะ เรื่องภาษานะครับ อุปกรณ์แหน่ แล้วก็คนเกาหลีเว้าแหน่ คนเกาหลีเว้านี่สิเข้าใจง่ายกว่าคนต่างชาติ พวกพม่า เวียดนาม กัมพูชานี่สิเว้าเข้าใจง่ายกว่านะครับ ฟังคนเกาหลีนี่ก็คือเข้าใจนะครับ เราอยู่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็สิเข้าใจเองครับ แล้วเราได้เฮ็ดอิหยังแหน่ แล้วเราก็จำเอาครับ อันนี้คือการทำงานของเกาหลีครับ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็เฮ็ดจั่งซั้นล่ะครับ เพราะว่ามันมีแบบมีแผนที่เพิ่นวางไว้แล้วนะครับ ผู้ใดได้ตกแผนกใดก็เฮ็ดแล้วก็จำไปนำครับ บ่ยากครับ เรื่องภาษาก็เราใช้ชีวิตประจำวันทุกมื้อทุกมื้อ เราก็จำเอาครับ เดี๋ยวก็เก่งทุกคนครับพี่น้องครับ เรื่องภาษาครับ บางอย่างเราบ่รู้หมดดอก แต่ว่าเราก็เอาที่ใช้ในชีวิตประจำวัน การไปซื้อของซื้อหยัง แล้วก็การทำงานนี่แหละครับ เรื่องภาษาเนาะ ที่เหลือเราก็ตั้งใจทำงานประมาณนั้นล่ะครับ คนเกาหลีก็มักคนทำงานครับ มักเร็วๆ มักเร็วๆ ก็เป็นบางคนครับ บางคนก็ขี้คร้านคือกันนั่นล่ะ หัวหน้าเกาหลี บางคนก็ขี้คร้านคือกัน เล่นโทรศัพท์คือกันครับ บางคนก็เฮ็ดงาน เฮ็ดเรื่อยๆ บางคนก็เฮ็ดแหน่พักแหน่ เพิ่นก็เป็นหัวหน้าเนาะครับ เรามีหน้าที่เป็นลูกจ้างเพิ่น เป็นลูกน้อง เราก็ทำครับ แล้วแต่เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดหยังก็ตาม สั่งหยังเราก็เฮ็ดไปครับ ก็คือคนไทยก็บ่ค่อยเถียง บ่ค่อยนั่นเนาะ เพิ่นมักคนไทยครับ คนเกาหลี สำหรับบริษัทที่บ่าวบ้านโนนอยู่เด้ครับ มาแล้วก็ให้ตั้งใจเอาทุกคนเด้อพี่น้องครับ อดสาสู้เอา มันก็สิดีกว่าบ้านเราอยู่ดอก ผู้ใดได้มาแล้วก็เลย ครับ สำหรับบ่าวบ้านโนนแล้วก็เฮ็ดงานไปก็อยู่ตัวแล้วล่ะครับพี่น้อง มีหนักมีเบา มาใหม่ๆก็เมื่อยคักอยู่ ร่างกายเราปรับตัวบ่ทัน เพราะว่ามันเป็นงานเกาหลีก็คือตื่นแต่เช้า เข้างาน 7 โมง เลิก 5 โมงซี้ มันสิเฮ็ดงานเรื่อยๆนะครับ พอเราเฮ็ดไปแล้วมันสิรู้จักเองว่า เวลาพัก เวลานี้พักนะครับ ต่อไปเราสิเฮ็ดหยัง แล้วเราสิแบ่งเวลาถูกครับ เดี๋ยวมันก็สิอยู่โตแล้วก็สิบ่เมื่อยครับ หัวหน้าเพิ่นก็สิสั่งเฮ็ดอันเก่านั่นล่ะครับ เราเคยเฮ็ดอันใดเราก็เฮ็ดอันนั้นเนาะ อันนี้คือเรื่องการทำงานแล้วก็เรื่องภาษาเด้อพี่น้อง ภาษาก็สำคัญอยู่ ก็ผู้ใดสิมาก็ให้ทบทวน บ่ว่าสิเป็นเรียนเตรียมบิน เรียนเตรียมบินก็มาแล้วก็ทบทวนแหน่ เพราะว่ามาฮอดแล้วเพิ่นก็สิเว้าแต่คำง่ายๆดอกพี่น้องครับ เพิ่นบ่เว้าคำยากดอก คนเกาหลีเว้านี่เข้าใจง่ายครับ เข้าใจง่ายกว่าคนที่มานำกัน คนที่ต่างชาติที่เฮ็ดงานนำกัน คนเกาหลีเพิ่นสิเว้าแต่ศัพท์ง่ายๆดอก ยามหน้างาน บ่ว่าสิยามหน้างาน ยามไปเว้ากันเล่น เว้ากันหยัง เพิ่นสิเฮ็ดให้เราเข้าใจเอง อันนี้คือเว้าหลายๆอย่างสำหรับงานเกาหลีใต้เนาะ เรื่องงานบ่าวบ้านโนนก็ได้เว้าไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ก็ถ่ายให้เบิ่งหลายๆคลิปเนาะ ว่าเฮ็ดอิหยังแหน่ครับพี่น้องครับ ผู้ใดสิมาก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เพราะว่าคนที่กำลังเรียนเตรียมบินอยู่ ถ่าบินอยู่เนาะครับ ให้ได้มาเร็วๆ แล้วก็สวดมนต์ ให้พ้อนายจ้างดีๆ บริษัทดีๆ คือบ่าวบ้านโนนเว้าทุกคลิปอะครับ นายจ้างดีๆ เงินดีๆ บริษัทดีๆ แล้วก็เพื่อนร่วมงานดีๆครับ สำคัญครับพี่น้องครับ เพื่อนร่วมงานดีๆ อย่าเอาเปรียบกันครับพี่น้อง มีหยังก็เฮ็ดซอยกันครับ คนไทยเด้อ มีหยังซอยกันครับ บ่ต้องไปว่า เออ กูเมื่อยน้อยกว่า กูได้เฮ็ดหลายกว่า บ่ต้องคิดครับ เฮามาหาเงินแล้ว หัวหน้าสั่งหยังก็เฮ็ดไปโลด เพิ่นเห็นอยู่ครับ ว่าคนใดเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานครับ แต่ว่าคันคนไทยนำกันก็ให้ซอยกันครับพี่น้องครับ เบิ่งแยงกัน ผู้เก่าก็เบิ่งน้องใหม่จั่งซี้ล่ะครับ น้องใหม่ก็ให้เกียรติรุ่นพี่จั่งซี้ล่ะครับ การทำงานมันจั่งสิไปนำกันได้ดีนะครับ แล้วสิมีความสุขในการทำงาน รุ่นพี่ก็เบิ่งรุ่นน้องนะครับ ผู้ใดมาก่อนก็ให้เบิ่งรุ่นน้อง รุ่นน้องนำแหน่เด้อ ฝากทุกคนครับ เพราะว่าน้องใหม่มาแล้วก็สิบ่ทันได้รู้หยังปานใด ก็ฝากรุ่นพี่ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากรุ่นพี่เบิ่งรุ่นน้องนำกันนะครับ สำหรับคนไทยในเกาหลีใต้นำกัน แล้วก็เฮ็ดงานสู้ๆครับพี่น้องครับ คนไทยต้องซอยกันครับ ซอยกัน เพราะว่าคนไทยนี่บ่เกี่ยงเรื่องงานอยู่แล้วเนาะ มื้อนี้บ่าวนนท์ก็เว้าไปหลายอย่างนะครับ จั่งใดก็ฝากช่องบ่าวบ้านโนนคนสารคามให้พี่น้องได้ติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อ สำหรับคนไทยในเกาหลี บ่ว่าสิเป็นทำงานอยู่เกาหลี เกษตร อุตสาหกรรม โรงงานก่อสร้าง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวบ้านโนนแหน่ เดี๋ยวมีหยังดีๆ บ่าวบ้านโนนสิมาเว้าสู่ฟังครับ ถ้าตกบกพร่องหยังก็เดี๋ยวสิมาเว้าสู่กันฟังใหม่นะครับ มื้อนี้นั่งพักกินกาแฟนะครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ผู้ใดสิมาขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับผม หลังจากเมื่อวานเทปูนนะครับ วันนี้มายัดสลิงนะครับ งานก่อสร้างเกาหลีใต้นะครับ ทำสะพานนะครับ วันนี้มายัดสลิง นี่ครับ ยัดสลิงข้างสะพานนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ใช้ปั๊มนะครับ ไฮดรอลิกนะครับ น้ำมัน แล้วก็นี่เป็นเครื่องยัดสลิงครับ ดึงสลิงมาแล้วก็สอดเข้ารูนี้ครับ แล้วก็กดปั๊มยัดตามท่อนะครับ เข้ารูนี้ครับ นี่เข้าตรงนี้ครับ นี่ครับ 19 เส้นครับ ด้านล่างกำลังรื้อนะครับ รื้อแบบหลังจากเทปูนนะครับ นี่ครับ วันนี้มายัดสลิง อุปกรณ์ก็มีคาริต้านะครับ อันนี้จะเทปปูไว้พันนะครับ พันหัวสลิงนะครับ เพื่อไม่ให้แตกแล้วก็ยัดใส่ท่อนะครับ อันนี้คือผ้าที่ปูหลังจากเทปูนนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนนะครับ แล้วก็เอาน้ำมาลดครับ ลดให้ปูนไม่ร้อนเกินนะครับ วันนี้เคาน์ติ้งนะครับ งานก่อสร้างเกาหลีใต้นะครับ ลมแรงมากครับ บรรยากาศดีนะครับ ก่อสร้างเกาหลีใต้ทำสะพานครับวันนี้ครับ นี่ เมื่อวานนี้เทปูนนะครับ ผ้าคลุมไว้ แล้วก็รดน้ำนะครับ กันปูนแตกร้าวนะครับ ด้านโน้นกำลังโม่ปูนอยู่นะครับ ส่วนผมเฝ้าสายยางครับผม นี่ครับงานทำวันนี้นะครับ หนักบ้างเบาบ้างครับ งานก่อสร้างเกาหลีใต้นะครับ